ท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทรายในออสเตรเลีย งูเพียสกำลังออกล่าเหยื่อ อาวุธป้องกันตัวของมันคือพิษร้ายที่มีอยู่น้อยนิด แต่สามารถฆ่าหนูได้มากกว่า 250,000 ตัว เหตุใดงูชนิดนี้จึงต้องการคาบสัตว์ที่เสมือนระเบิดปรมาณูไว้ในปากนั้นยังไม่มีใครรู้ แต่เมื่อไม่มีขาและกรงเล็บแบบเดียวกับนักล่าอื่นๆ งูจะต้องหาวิธีพิฆาตอย่างมีประสิทธิภาพ งูอยู่ในโลกนี้มานานกว่ามนุษย์ถึง 100 ล้านปี พวกมันมีอยู่ทั่วโลก ยกเว้นแต่แถบขั้วโลกเหนือและบนเกาะบางแห่ง ศาสนาเชื่อว่างูนั้นมีพลังลึกลับที่ทำให้มนุษย์เกิดความกลัวและยกย่องนับถือ งูอาศัยอยู่ร่วมกับคน แต่เรากลับไม่พอใจที่พบงูอยู่ใกล้กับบ้านเรือน ไม่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่ก็ตาม งูคอนตัวนี้ไม่มีพิษสงใดๆ แม้ว่างูจะมีรูปร่างแบบเดียวกันทั้งหมด แต่ก็ยังมีความแตกต่างหลายอย่าง อนาคอนดาเขียวที่มีความยาวเกือบ 9 เมตรนั้น ยาวกว่างูคอนถึงเกือบ 10 เท่า และมันมีน้ำหนักราว 200 กิโลกรัม ซึ่งหนักกว่างูขนาดเล็กที่สุดในโลกถึง 7,000 เท่า งูนั้นมีมากถึงราว 2,700 สายพันธุ์ที่ต่างกัน งู 70% นั้นฟักตัวจากไข่ ส่วนที่เหลือเกิดขึ้นมาเป็นตัว หลังจากที่ต้องตะเกียกตะกายเพื่อจะออกมาจากเยื่อเปลือกไข่ พิษและเขี้ยวถูกพบในงูประมาณ 25% แต่ทุกสายพันธุ์จะมีวิธีในการโจมตีและป้องกันตัวที่ปรับให้เข้ากับถิ่นที่อยู่ ตั้งแต่ป่าฝนจนถึงทะเลทราย นี่คือหางของงูแคนโท หรือถ้าคุณเป็นกบ งูก็เสมือนไส้เดือน แต่ไม่นานหรอก เมื่อหลงกล กบก็จะเปลี่ยนสถานะจากนักล่าเป็นเหยื่อในทันควัน งูใช้ชีวิตด้วยการพรางตัว ความเร็วและพละกำลัง จากยอดไม้ถึงมหาสมุทรลึก งูมักจะเปลี่ยนปมด้อยให้กลายเป็นความสำเร็จในวิวัฒนาการของสัตว์ที่ไม่มีแขนขา พวกมันคือสุดยอดแห่งความประหลาดใจ และบางครั้งก็น่ากลัวมากทีเดียว ในแง่ของประสาทสัมผัสนั้น งูดูจะมีอยู่น้อยมาก งูเห่าตัวนี้ไม่ได้หลงมนต์สะกดของนักเป่าปี่ มันไม่ได้ยินเสียงซะด้วยซ้ำไป เมื่อไร้หูภายนอกและมีหูชั้นกลางที่มีความสามารถต่ำ มันจะรับแรงสะเทือนได้ ถ้าหากกรามด้านล่างแตะลงบนพื้นเท่านั้น และด้วยสายตาที่แย่ งูเห่าจะเพ่งดูการเคลื่อนไหว สำหรับงูพิษเช่นงูหางกระดิ่ง จะมองเห็นโดยเซ็นเซอร์ความร้อนรูปโค้ง2อันที่ใต้ตา รูนี้เรียงรายไปด้วยเซลล์รับสัญญาณที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แม้จะน้อยแค่ไหนก็ตาม ในทะเลทราย งูหางกระดิ่งสามารถบอกความแตกต่างระหว่างสายลมอุ่นและความร้อนที่ออกมาจากเหยื่อได้ สมองจะนำข้อมูลมาผสานกับภาพจากดวงตาเพื่อหาตำแหน่งของเหยื่อ มันมีความแม่นยำมาก และการโจมตีจะสำเร็จเกือบทุกครั้งไป สายตานั้นมีความสำคัญแตกต่างกันอย่างมากระหว่างสายพันธุ์งูด้วยกัน งูบอดนั้นมีดวงตาที่แสนแย่ เป็นแค่เพียงเซลล์รับแสงเท่านั้น ดวงตาของงูที่ออกหากินตอนกลางคืนจำนวนมากนั้นไวต่อความรู้สึก งูส่วนใหญ่ไม่สามารถจ้องแบบที่มนุษย์ทำ แต่มันจะปรับเลนส์เข้าๆออกๆเหมือนกล้อง งูเขียวหน้าจิ้งจกเป็นงูเพียงชนิดเดียวที่โฟกัสได้ด้วยการเปลี่ยนเลนส์ในตาของมัน และก็ยังมองเห็นได้แบบ3มิติ กะโหลกที่ลูบเข้าหากันทำให้ตาของงูประสานไปข้างหน้า งูสามารถลิ้มรสอากาศและกลิ่นที่อบอวลอยู่ อุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่าอวัยวะเจคอบสันพบได้ในสัตว์เลื้อยคลานทุกประเภท ในงูนั้นลิ้นสองแฉกจะดึงโมเลกุลกลิ่นจากอากาศ แล้วปล่อยไว้บนอวัยวะนั้นเพื่อส่งผ่านข้อมูลไปสู่สมอง แม้สายตาจะไม่ดี แต่อวัยวะเจคอบสันของงูคอนก็ทำให้มันสามารถตามรอยหนูได้ด้วยการแลบลิ้น